ล้างกรองอากาศ BMC ด้วยชุดน้ำยาล้างแบบหยดของ BMC ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้จะมาล้างกรองอากาศ BMC นะครับนี้สีแดงฉ่านะครับการล้างเนี่ยจะมีชุดล้างแบบ2แบบแบบแรกเนี่ยคือตัวล้างเนี่ยเป็นแบบเดียวกันเป็นแบบของเหลวส่วนตัวเคลือบเนี่ยอันนี้แบบ WA 200-500 เนี่ยเป็นแบบสเปรย์ส่วน wa250-500 เนี่ย ตัวเคลือบจะเป็นแบบหยดซึ่งวันนี้เราใช้ตัวนี้250คือแบบชุดล้างแบบหยดนะครับเคลือบก็เป็นหยดแล้วก็ตัวล้างก็เป็นหยดนะครับแกะในกล่องปุ๊บออกมาปุ๊บมันก็จะเจออย่างนี้จะได้2ขวดขวดแรกคือ Detergent ก็คือตัวล้างอันที่2นี้เป็นตัวเคลือบเป็น Special Fluid for Filter Regeneration เขาจะแถมตัวนี้มาให้2อัน ก็ให้เราคัตเตอร์ ตัดตัวนี้ออกมาอันนี้คือ ยังไม่ตัดนี่คือตัดแล้วมันก็จะ เทน้ำยาออกมาได้อันดับแรกเขาให้ทำอะไรเขาให้เคาะกรองนะครับเคาะกรองอากาศ เห็นไหมจะมีพวกฝุ่นออกมาอุ้ย มี อะไรเนี่ย เป็นเหมือนอะไร มีแมลง อันดับแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วอันดับ2เขาบอกว่าให้เอาน้ำยาตัวอันนี้เป็น detergent นะครับ หยดไปเลยแนะนำนิดนึงเราสามารถใช้หัวฟอกกี้ก็ได้นะครับ นำมาสเปรย์จะทำให้เราประหยัดน้ำยานะครับนี่ก็ผมก็คือไล่ไปเรื่อยๆนี่ เนี่ยน้ำยามันก็จะออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ย มันก็จะผมว่ามันจะเปลือง เนี่ยผมจะใช้แบบสเปรย์นะ ใครจะใช้แบบหยดก็ใช้แบบหยดได้นะครับก็คือทำตามที่ดูไปแก้เลย ให้ครบอย่างนี้ ผมก็จะใช้ ฉีดมันทั้งสองด้านแหละเพราะว่าเห็นไหมตรงนี้มันก็จะดำๆ แล้วก็เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้10 นาทีนะครับขั้นตอนถัดไป เราค่อยล้างด้วยน้ำเปล่าออก ผมว่าอย่างเงี้ยดูประหยัดกว่าเยอะเลยอะ ใช้แบบหัวสเปรย์ โอเคแล้วทิ้งไว้10 นาทีแล้วมาเจอกัน ตอนนี้ก็ครบ10 นาทีนะครับเราใช้น้ำเปล่าล้างออกนะครับ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆ ห้ามใช้น้ำแรงนะให้น้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ คราบสกปรกก็จะออกมานะครับ น้ำแรงๆไม่ได้นะเดี๋ยวตัวเนื้อค่าเนื้อกรองมันจะ เสียหายได้นะ สีก็จะเริ่มซีดตอนแรกก็ยังแดงๆดำๆถ้าใครคิดว่าไม่สะอาดก็ทำซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ การล้างก็ล้างทุกๆประมาณของผมล้างทุก 5,000 โลแต่ว่า BMC ข้างกล่องเขาเขียนไว้ประมาณทุก 25,000 กิโลก็นานเหมือนกันนะแต่ว่าผมเอา 5,000 อ่ะ <laughs> แล้วก็หลังจากนี้เราก็เอาไปตากแห้งนะครับเราไปตากแห้ง ก็คือเอาไปตากนะตากไว้ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องใช้ลมเป่าเลยนะห้ามใช้ลมร้อนห้ามใช้ไดร์เป่าผมทิ้งไว้ผมอะปกติผมจะทิ้งไว้คืนนึง แล้วก็มาเจอกันพรุ่งนี้ อีกวันหนึ่ง ก็รอเรามาเคลือบกัน และแล้วก็ผ่านมาครบ1คืนนะครับเรียบร้อยมันแห้งเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเคลือบแล้ว ตัวเคลือบเนี่ยคือใช้ตัวนี้นะตัดจุกออกมาเหมือนเดิม ตัดจุกแล้วก็เปิด นะน้ำยาจะแดงๆหน่อย ใส่เข้าไป วิธีการเคลือบก็คือเคลือบทั้งสองด้านนะครับก็เทไปเลย ตัวนี้ก็น่าจะใช้สูตรสเปรย์ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ คือตามร่องไปเรื่อยทุกอัน เดี๋ยวน้ำยามันจะซึมเข้าไปเอง
อืม ก็ให้ครบทุกร่องนะ
แต่ว่าอย่าเอาเยอะนะเดี๋ยวมันชุ่มเกินไป เดี๋ยวมันเหนียว แต่ว่าผมว่าแบบสเปรย์ดูใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะ แบบหยดน่ะแบบเนี้ยมันจะถูกกว่าแบบสเปรย์นะแบบสเปรย์มันใช้ง่ายแล้วก็ดูทางน่าจะประหยัดด้วยแต่นี้ก็ดูไม่เลอะนะ มันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะแต่ลืมนะสองด้าน นี่ก็คือด้านที่หนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็หยดเหมือนเดิม น้ำยาเนี่ยเราก็เคลือบทุกๆประมาณ 5,000 กิโลนะของผมอะล้างแล้วเคลือบทุกๆ 5,000 แต่ว่า BMC เขาแนะนำที่ 25,000 แต่ถ้าใครแบบผมว่าสัก 5,000 10,000 ก็กำลังดีใครใช้รถบ่อยๆนี่คุ้มเลยนะแบบว่าประหยัดค่ากรองไปได้เยอะแถมแบบได้อากาศเยอะแล้วก็ยังมีการกรองฝุ่นแบบเขาบอกกรองฝุ่นประมาณนั้นนะ9ไมครอนอะไรประมาณนี้ผมว่าก็ดีนะประหยัด โอ้แต่มันเมื่อยเหมือนกันนะ กว่าจะครบด้านนะถ้าเราเคลือบเสร็จแล้วทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนนะ30 นาทีแล้วค่อยเอาไปใส่ในรถให้น้ำยามันซึมให้เรียบร้อยก่อนหลังจากที่เราลงน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเอาทิชชู่เช็ดตามขอบพวกนี้ที่มันเป็นแบบบางทีน้ำยามันเกินออกมาก็เช็ดเนี่ยโอ้แต่แบบหยดนี้แบบ ไม่มีน้ำยาเกินเลย แบบสเปรย์นี่คือ ข้างๆเนี่ยมันโดนแน่นอนเพราะมันสเปรย์มัน เกิน ก็เรียบร้อยแล้วกับการเคลือบกรองอากาศ BMC ด้วยชุดล้างกรองแบบหยดนะครับ รหัสมันคือ wa250-500 นะครับนี้ชุดหยด ตัวล้างเหมือนกันแต่ตัวเคลือบต่างกันที่ตัวเคลือบอย่างเดียว นี่ก็เรียบร้อยนะครับกับการเคลือบกรองอากาศด้วยชุดแบบชุดหยดนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจจะซื้อชุดน้ำยาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี